เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดี ราคาไม่แพงแน่นอนครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนั่นเอง รถบ้านแท้ๆครับ ไม่ใช่รถประมูล สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มเอกสารครบ น้ำมันล้วนๆ เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ราคาสุดคุ้มเลยทีเดียว เครื่อง วีเทค ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีสวยๆถูกให้เลือกซื้อประจำ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ตรงเบาะคนขับมีตำหนิบ้างนะครับ นอกนั้นก็ไม่ขาดนะครับ เบาะอื่นไม่ขาด เบาะคนขับมีตำหนิหน่อยนึง เบาะหลังมีรอยยับรายงาบ้าง กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ ใช้ได้ครบปกติ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ หรูๆเลยครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ